เข้าใจบ่
หลังโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ประกาศว่า ภาพยนตร์สุดฮาสอดแทรกธรรมะอย่างหลวงพี่แจ๊ส 4G ของโปรดิวเซอร์มากฝีมือ พชร์ อานนท์ทำรายได้ทุบสถิติเปิดตัววันแรกสูงสุดถึง 38 ล้านบาท ชนะภาพยนตร์พันล้านเรื่องพี่มากพระโขนง และหนังตลกคอมเมดี้เรื่อง I Fine Thank You Love You แถมตอนนี้เข้าฉายมาแค่ 3 วันก็ทำรายได้ทั่วประเทศไปแล้วกว่า 80 ล้านบาทค่ะ โดยงานนี้นะคะ พชร์ อานนท์ก็เลยเปิดใจผ่านไมค์ไนน์เอ็นเตอร์เทนว่า รู้สึกดีใจที่วงการภาพยนตร์ไทยกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง หลังซบเซาไปนานกว่าหลายปีค่ะ
นะครับก็เลยออกมาดูกันเพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่แบบว่า ทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะครับคนที่ รักศาสนานับถือศาสนาอะไรก็ทำมาเพราะหนังเรื่องนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับดูกันได้ทั้งครอบครัวและคำหยาบไม่มีแน่นอนนะครับแต่เรามีตลกตลกร่วมเข้ามาด้วยก็สอนคติธรรมเยอะไปหมดครับครับผม
แถมงานนี้พชร์ อานนท์ยังคุยโวว่า ตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่แจ๊ส 4G ยังได้รับการติดต่อจากสายหนังในหลายประเทศขอซื้อไปฉายแล้วด้วยละค่ะ
อ๋อต่างประเทศก็มีพวกเขมรพวกลาวพวกพม่าอะไรซื้อติดต่อเรียบร้อยแล้วแต่ส่วนใหญ่มันเกี่ยวกับต่างประเทศนั้นเขาจะเรื่องพระเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่กันเราจะเข้าวันที่13นี้ครับผมฮะวันสงกรานต์
แอบลุ้นไหมคะ
ก็ลุ้นนะครับเพราะว่าอย่างเขมรอย่างเงี้ยไอ้กัมพูชาอย่างเงี้ย หนังเราทำเงินสูงสุดอยู่แล้วหลายๆเรื่องที่ไปฉายนะครับก็อย่าง
โดยพชร์ อานนท์ยังเผยอีกว่าช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ
เรื่องเยอะซ้อน
เจ้าตัวตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นสุดๆ หลังภาพยนตร์สุดฮาเมื่อ 2 ปีก่อนอย่างสตรีเหล็กตบโลกแตกกำลังจะเข้าโรงฉายในประเทศญี่ปุ่น ก่อนฟุ้งว่าตอนนี้กำลังเร่งทำหนังตลกสุดฮาเรื่องต่อไปมาเอาใจแฟนๆ ให้ได้ฮาจนค้ากรรไกรค้างอย่างต่อเนื่องค่ะ